ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนมาถักเสื้อกันนะคะ เป็นเสื้อถักลายง่ายๆใส่สบายๆนะคะ มาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์นะคะของคนถัก ได้นะคะ คนถักจะใช้เป็นด้าย เป็นด้ายเขาเรียกว่าด้ายคอตตอนเงา ซึ่งจะเป็นแบบเส้นๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้ตีเกลียวนะคะ เข็มจะใช้เข็มที่เบอร์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนี้ใช้ เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัวนี้ อันนี้เห็นไม่ค่อยชัดนะคะ หนึ่งจุดห้า ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้เทียบเท่ากับ เข็มทิวลิปนะคะ ตัวนี้มันจะใหญ่กว่า ถ้าเทียบกับเข็มทิวลิปนะคะ ทิวลิปจะเล็กกว่าค่ะ ถึงจะ หนึ่งจุดห้า มอมอเหมือนกันนะคะ อันนี้ค่อนข้างหัวใหญ่นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ ถักไหมตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็มีสายวัด ตัว marker นะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ชิ้น แล้วก็เป็นกรรไกรค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูงานนะคะ จะให้ดูคร่าวๆ การถักงานตัวนี้นะคะ ก็คือ จะเริ่มตั้งแต่ที่คอ ถักตรงคอลงไปนะคะ ถักเป็นห่วงนะคะ การเริ่มต้นงานจะถักทั้งหมด แปดสิบ ห่วงทุกไซส์นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปขยายเอานะคะ ว่าเราต้องการไซส์ขนาดเท่าไหร่นะคะ การแบ่ง ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นช่วงด้านหน้า ยี่สิบสอง ด้านหลัง ยี่สิบสอง ด้านข้างก็คือแขนซ้ายกับแขนด้านขวา สิบหก กับ สิบหก นะคะ ถ้าเป็นลายตัวนี้ก็ได้ สิบเอ็ด ลาย สิบเอ็ด ลาย อันนี้ แปด ลาย แปด ลาย แล้วก็มุมอย่างละหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ ตัวเสื้อด้านหน้าด้านหลังนะคะ ทั้งหมด สี่สิบสี่ ห่วงนะคะ แล้วก็ ตรงแขน สิบหก บวก สิบหก ก็ สามสิบสอง ห่วง แล้วก็มุมด้านข้าง ทั้งหมด สี่ ห่วง รวมทั้งหมด แปดสิบ ห่วงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันเลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะขึ้นเป็นโซ่สี่นะคะ สาม สี่ นะคะ พันหัวเข็มแทงลงไปตรงโซ่แรกค่ะ ถักเป็นพอหนึ่งคอนะคะ ปลดหนึ่งปลดสองค่ะ ต่อไปเราจะขึ้นเป็นโซ่สามนะคะ ค่ะ จะแทงลงมาตรง สองเส้นตรงนี้นะคะ ที่เป็นสองเส้น แล้วก็ถักพอหนึ่งคอ แล้วก็โซ่สามค่ะ อันนี้เราจะขึ้นเป็นห่วงนะคะ จะขึ้นทั้งหมด แปดสิบ ห่วง ทุกไซส์จะขึ้นเท่ากันหมดเลยนะคะ แล้วเราค่อยไปขยาย ค่อยไป ค่อยไปขยายกันนะคะ ถักเป็นห่วงแบบนี้ค่ะ นี่ได้ทั้งหมดสี่ห่วงแล้ว ถักให้ได้ทั้งหมด แปดสิบ ห่วงเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ทั้งหมด แปดสิบ ห่วงตรงนี้นะคะ ก็ให้เราทำการ ค่อยๆรีดมานะคะ อย่าให้งานมันพลิกนะคะ เราจะทำการเชื่อมต่อกันค่ะ นี่ค่ะพอเราได้งานพอดีแล้วนะคะ เราก็แทงเข็ม ตรงจุดเชื่อมต่อตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวคนถักขอ อีกรอบหนึ่ง นี่เราได้แล้วนะคะก็ทำการเชื่อมต่อ ตรงจุดเชื่อมต่อตรงนี้ จากนั้นก็เลื่อนห่วงมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราถัก X นะคะเข้าไปในช่องสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองเพื่อที่จะให้ไหมให้ด้ายของเรามาอยู่ตรงกลางนะคะ อ่ะนี่ค่ะ อยู่ตรงกลางแบบนี้เรียบร้อยนะคะจากนั้นเราก็ขึ้นโซ่สามค่ะ ขึ้นโซ่สามแล้วเราก็ถักพอหนึ่งคอลงไปในช่องถัดไปค่ะในห่วงถัดไปเลยนะคะ แล้วก็โซ่สาม เราก็จะ X ในช่องถัดไปค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะจะเหมือนคล้ายๆตัว T อะค่ะ จากนั้นนะคะเราจะขึ้นโซ่สามค่ะ เราจะถักพอหนึ่งคอนะคะปกติเราจะลงในห่วงถัดไปตรงนี้แต่เราจะลงตรงกลางตรงที่มันเชื่อมหากันตรงนี้ค่ะ ตรงที่เชื่อมหากันตรงนี้ค่ะถักพอหนึ่งคอ จากนั้นก็โซ่สามนะคะ แล้วก็ X ลงในห่วงถัดไปห่วงตรงนี้ค่ะห่วงถัดไป แบบนี้นะคะ อันนี้เราจะทำเป็นมุมเราจะได้มุมแล้วนะคะ จากนั้นให้เราใช้ตัวคาดขั้นลายไว้นะคะ นี่ค่ะ คือตรงนี้เราจะเริ่มจากเดี๋ยวจะให้ดูแผนผัง ค่ะมันจะเริ่มจากตรงที่เราถักนะคะ คือเราจะขึ้นหนึ่งลายตรงนี้ไว้นะคะลายหนึ่งเหมือนเมื่อกี้แล้วเราก็ถักมุมตรงนี้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นต่อไปเราจะถักตรงนี้ค่ะ ช่วงลำตัวช่วงคอตรงนี้นะคะ ทั้งหมดสิบเอ็ดลายค่ะ ถักทั้งหมดสิบเอ็ดลายนะคะอันนี้เราได้มุมไปหนึ่งก็ถักเหมือนเดิมค่ะโซ่สาม ถักพอหนึ่งคอลงไปในห่วงถัดไปค่ะตรงกลางเลยนะคะ โซ่สาม ถัก X ลงในห่วงถัดไปค่ะ อันนี้ก็คือหนึ่งลายนะคะ ทั้งหมดสิบเอ็ดลายก็ถักวนไปได้เลยนะคะ โซ่สาม X ลงในห่วงถัดไป โซ่สาม ถักพอหนึ่งคอ ลงในห่วงถัดไป โซ่สาม แล้วก็ถัก X ลงในห่วงถัดไป นะคะ ถักแบบนี้ไปจนได้ทั้งหมดสิบเอ็ดลายเลยค่ะ ค่ะตรงนี้เราได้ทั้งหมดสิบเอ็ดลายแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ต่อไปเราจะทำเป็นมุมนะคะ ขึ้นโซ่สามถักพอหนึ่งคอตรงที่มันเชื่อมกันตรงนี้นะคะลงไปตรงกลางเลยค่ะ หนึ่งหลัก แล้วก็ตามด้วยโซ่สาม ค่ะลงในห่วงถัดไปค่ะ ค่ะเราได้หนึ่งมุมนะคะ เป็นมุมที่สองแล้วก็เอาตัว ขั้นลายมาขั้นไว้แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราได้ทั้งหมดสองแล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะถักตรงที่เป็นตรงบริเวณแขนเสื้อตรงนี้จะใช้ทั้งหมด แปดลายนะคะ ก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ โซ่สามค่ะ พอหนึ่งคอลงในห่วงถัดไป โซ่สาม แล้วก็ถัก X ลงในห่วงถัดไป โซ่สาม พอหนึ่งคอลงในห่วงถัดไป โซ่สามแล้วก็ถัก X ลงในห่วงถัดไป ค่ะถักแบบนี้เลยนะคะให้ได้ทั้งหมดแปดลายแปดลายนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นะคะ ถักมาตรงนี้ได้ทั้งหมดแปดลายแล้วก็ทำมุมแบบนี้นะคะทำมุมเสร็จถักมาตรงนี้อีกนะคะมันจะได้ทั้งหมดสิบเอ็ดลายแล้วก็ทำมุมต่อไปนะคะตรงนี้ตรงจบ มันจะได้แค่เจ็ดลายเพราะว่าเราขึ้นลายลายนี้ไว้หนึ่งลายตรงนี้เรียบร้อยแล้วแต่เริ่มต้นนะคะก็สามารถที่จะถักวนมาจนจบแถวตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้กันนะคะ โซ่สามเสร็จตรงนี้ก็เชื่อมต่อได้เลยค่ะ ตรงจุดเริ่มต้นแล้วก็เลื่อนห่วงเข้ามา จากนั้นนะคะให้เราแทงลงไป เลื่อนห่วงหนึ่งครั้ง ขึ้นโซ่สาม ลงหลักที่สองในช่องเดิมค่ะ หลักที่สาม ก็ให้ลงตรงหลัก ตรงนี้เลยนะคะ สี่กับห้าลงในช่องถัดไป แล้วก็โซ่หนึ่ง ต่อไปนะคะตรง ตรงมุม พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแทงลงไปตรงช่องค่ะ ปลดหนึ่งนะคะ หลักที่สองปลดหนึ่ง หลักที่สามปลดหนึ่งได้สามหลักก็รวบเลยค่ะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ทำเหมือนเดิมลงในช่องเดิมค่ะ หลักที่หนึ่งปลดหนึ่งหลักที่สองปลดหนึ่ง หลักที่สามปลดหนึ่งแล้วก็รวบ จากนั้นก็โซ่สามนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมลงในช่องถัดไปค่ะ ช่องนี้ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สามแล้วก็รวบขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ค่ะลง ลงในช่องเดิมอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลักที่สอง หลักที่สามแล้วก็รวบโซ่หนึ่ง ตรงมุมจะได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะตรงนี้ก็ถักลายปกติค่ะ ลงไปสองหลักในช่องนี้ หลักที่สามลงตรงหลักเลยค่ะ สี่กับห้าลงในช่องถัดไป แล้วก็โซ่หนึ่ง ไปลายถัดไปค่ะ หนึ่งกับสองลงในช่องสามลงตรงหลัก สี่กับห้าลงในช่องค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกลายนะคะ ลงในช่องค่ะสองหลัก หลักที่สาม ลงตรงหลัก สี่กับห้าลงในช่อง แล้วก็โซ่หนึ่ง ค่ะถักแบบนี้วนไปได้แล้วนะคะตรงมุมเราจะถักแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้กันนะคะโซ่หนึ่งเสร็จพันหัวเข็มค่ะ แทงลงไปตรงโซ่สามนะคะ ดึงไหมเข้ามาแบบนี้นะคะแล้วก็รวบเลยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่สามค่ะ ถักพอหนึ่งคอลงหลักที่สามนะคะหลักตรงกลาง แล้วก็โซ่สาม X ค่ะตรงนี้ จากนั้นก็โซ่สามค่ะ ถักพอหนึ่งคอค่ะ ลงตรงกลางตรงช่องนี้ที่เราถักโซ่หนึ่งขั้นไว้นะคะพอหนึ่งคอหนึ่งหลัก แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ X ลงในช่องด้านนี้ค่ะ จากนั้นก็โซ่สาม โซ่สามแล้วก็ X ลงในช่องเดิมนะคะ จากนั้นก็โซ่สามค่ะ ถักพอหนึ่งคอลงตรงกลางค่ะ หนึ่งหลัก แล้วก็โซ่สามค่ะ ถัก X ค่ะ ค่ะ จากนั้นตรงนี้ก็ถักปกติค่ะโซ่สาม พอหนึ่งคอลงตรงกลางค่ะ แล้วก็โซ่สาม ถัก X โซ่สาม พอหนึ่งคอค่ะลงตรงกลางหลัก แล้วก็โซ่สาม ถัก X ลงในช่อง นี่ค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ตรงมุม ก็ทุกมุมก็จะถักเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ถักวนมาได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้กันนะคะ เดี๋ยวเชื่อมต่อให้ดูใหม่นะคะ หลังจากที่เรา มาจนถึงโซ่สามตรงนี้ ค่ะ โซ่สามเสร็จ แล้วก็ X ลงในช่องด้านข้างนี้เลยค่ะ ถักเลื่อนห่วงมา แล้วก็เลื่อนห่วงเข้าไปในช่องอีกหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ขึ้นโซ่สาม หลักที่สองลงไปในช่องค่ะ หลักที่สามตรงหลัก สี่กับห้าลงไปในช่องถัดไป แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ ถึงตรงนี้ก็ยังถักปกตินะคะ ลงไปสองหลัก หลักที่สาม ตรงหลัก สี่กับห้าลงในช่องถัดไป แล้วก็โซ่หนึ่ง มาถึงตรงมุมตรงนี้ที่จะเป็นโซ่สามตรงนี้นะคะ พันหัวเข็มลงไปค่ะ ปลดไปหนึ่งครั้งหลักที่หนึ่งค่ะ หลักที่สองปลดไปหนึ่งครั้ง หลักที่สามปลดไปหนึ่งครั้ง แล้วก็รวบโซ่หนึ่งสองสาม แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะลงในช่องเดิมนะคะหลักที่หนึ่งปลดไปหนึ่ง หลักที่สองปลดไปหนึ่ง หลักที่สามปลดไปหนึ่งแล้วก็รวบค่ะแล้วก็โซ่หนึ่ง ค่ะตรงมุมจะเป็นแบบนี้นะคะจากนั้นตรงนี้ก็ถักปกติค่ะลงไปสองหลัก แล้วก็ลงตรงหลักที่สามลงตรงหลักตรงนี้สี่กับห้าลงในช่องถัดไปค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่งนี่ค่ะ ตรงมุมจะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ถักลายปกติเลยค่ะ สองหลัก ลงในช่อง อันนี้หลักที่สาม สี่กับห้าลงในช่องถัดไป แล้วก็โซ่หนึ่ง ค่ะพอถักไปจนถึงมุม ที่เหลือนะคะก็ถักเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ จากนั้นที่เหลือตรงนี้ก็ถักเป็นลายปกตินะคะ